อย่างอย่าง
พระฮะ
อย่างเมื่อกี้ที่หลวงตาบอกว่าที่ตมเขามองดูหลวงตาเดินมาใช่ไหมฮะเขาบอกว่าพระองค์นี้งามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ เออ
ทีนี้เมื่อวานน่ะที่อยู่วัดหลวงปู่เหรียญนะคะ
เออ
ก็หลวงตาก็รับรับผ้าป่าใช่ไหมฮะ
เออ
ป้ายายอ่ะป้ายายสุพรรณีนะคะเขาก็นั่งดูแล้วเขาก็พูดกับหนูบอกดูดูปักปักดู
ฮะ
งามจริงๆเหมือนนางงามจักรวาล
ไหนว่าไง
ป้ายายป้ายายสุพรรณีเนี่ย
ฮะ
เนี่ยป้ายายเนี่ย
เห็นว่าไง
เขาบอกหนูนะคะว่า
บอกว่าไง
บอกว่าดูดูดูให้ดูหลวงตา มองมองยังไงนี่งามจริงๆเลย ยิ่งกว่านางงามจักรวาล
ฮะ
ยิ่งกว่านางงามจักรวาลนะ
จะ
ว่าหลวงตาหลวง
งาม
ว่าหลวงตา
ตา
ฮะ
งามว่าหลวงตางามยิ่งกว่านางงามจักรวาลเจ้าค่ะ
โอ้ดีกว่านางงามจักรวาล
สวยแบบ
โอ้ยอันนี้พูดมันไม่เห็นนางงามจักรวาล มันก็มาโม้งั้นนะพอเจอนางงามจักรวาลจะว่าไงอยู่ไม่รู้ละ
ไม่หรอก เขาบอกดูยังไงก็ไม่เบื่อ
แล้วไม่ยอมรับอยู่ไหนเวลานี้ไปเอาเอาไปเอามาฆ่าหน่อยคนนี้ เออมันโม้
ความ ความนั่งนั่งดูกันสองคนนะคะคือมองก็มองทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เออ
ไปหลวงปู่เหรียญพวกเราก็ยังมองอีกนะคะ
เออ
แบบมองแบบมองยังไงก็ไม่เบื่อ
เอาละยอแล้วเดี๋ยวมันจะขี้แตก เข้าใจหรือแล้วก็ถูกยอถูกยอไปยอมาแล้วขี้แตก ที่นี่พอขี้แตกแล้ว งามมาก ใช่หรือเปล่า คนนั้นยอคนนี้ยอเขายอเขาก็จับหางดึงกันเนี่ยขี้ควายมันพอจับหางดึงก็ขี้มันก็แตกออกอันนี้ไม่มีหางก็แตกได้ เออแล้วที่นี่พอขี้แตกมาแล้วงามไหม เอากันตรงนั้นเอากันตรงนั้นแหละนะเออ ศีลธรรมอยู่กับใครงามหมดนะ ให้ประดับเอาศีลธรรมประดับตัวงามหมด ไม่ว่า ผู้หญิงผู้ชายนักบวชและฆราวาส ให้ศีลธรรมประดับงามไปหมดงามลึกซึ้ง งามอย่างชุ่มเย็นงามด้วยความเอิบอิ่มนะ งามด้วยศีลด้วยธรรม งามรูปร่างกลางตัวมันเขาเขาเราเรามันพอๆกัน ถ้างามด้วยศีลด้วยธรรมนี่สวยงามมากซึ้งมากนะ เจ้าของเองก็งามคนอื่นก็งามมองไปงามหมดนั่นแหละ ให้หาธรรมประดับใจ พระธรรมประดับใจกระจายกระแสออกมานี่จะงามหมด พากันเข้าใจแล้วนะ